เจ๊มาเต้นยั่วๆบ๊อบบี้ ไม่มีผัวมากี่ปีแล้ว ฮะ2 ปีนะเอาละดนตรีมา เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างอ้อมไปด้านซ้ายนะ
เป็นไง
ไอ้ตรงเนี้ยโดนผมทุกวัน ในวัดในวาผมไม่ผม
บอกไม่ดีคุณพูดให้ดีคุณดูให้ดีลมหรือหน้าท้อง
เออเจ๊ของโอ้โห
โอเครอสักครู่เจ๊คนต่อไปแป๊บนึงนะ เจ๊ผมขอเชิญมานี่ เดี๋ยวผมหาแบบเสาเด็กๆวัยรุ่นให้ น้องชายมาหาพี่ ยืนเป็นเสา ดนตรีมา เดี๋ยวนะคืออันนี้ลูกชายถามจริงคืออารมณ์เด็กไป อารมณ์มันเด็กไปใช่ไหมมึงหลบไปอีเจ๊ไม่เจอกู อะไรนะ สงสารเด็ก ขยี้เลยนะ มา ดนตรี เด็กยกเจ๊ โอเครอสักครู่โอเค เจ๊มา เอาแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วกัน งานไปรอบหนึ่งมาดิ ให้มันเด็กๆให้เด็กๆอะไรนะ ลูกๆทำไม่ลง ไอ้เหี้ยแล้วน้ำตาเลยนะกู
เอาพี่โวดไหมพี่เอาพี่โวดไหม อยากได้ไหม ขอทีได้ไหม
เดี๋ยวก็ไปยืนตอบกันเลย
ขอแจ็คซาวสักทีได้ไหมฮะคุณแม่มีแจ็คซาวอีกหนึ่งคนนะน่าจะรุ่นไว้ใกล้ๆเคียงคุณแม่ได้ไหมฮะ ได้ได้ได้ด้วย
พี่เอมานี่มานี่มานี่ อะไรนะ
เอาละ
ดนตรีมา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มีเจเซ หนูไม่กล้าเลย มานี่ เรามานี่ มึงแต่งตัวเหมือนปอกหมอมากเลยตอนนี้ ที่หลังจะแต่งตัวโทรหาแม่ด้วยเข้าใจไหมลูกหรือจะบอกอาแต่งตัวให้ เดี๋ยวรอเสาสักครู่ วิม วิม